เห็ดชุดแรกแหกหมานของเฮาครับ เป็นเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกบาน จักดอกเลยนี่ สามดอกครับ ดอกงามอยู่ครับ ชุดแรกแหกหมานของเฮาครับ สำหรับเช้านี้ครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดนะครับ เนี่ย พอก็ได้ส่ำนี้แหละครับ มื้อเนี่ย ก็ย่างมาพ้อเห็ดละโงกสามดอกแล้วครับ มื้อนี้ก็มาแต่เช้าเนี่ย ก็ 6 โมงกว่าแล้วครับ มาฮอดนี่ สิหมานบ่หมานจังใดก็ลุ้นไปนำกันล่ะครับ มื้อเนี่ย พุ้นละครับ เข้าไปทางไหนพุ้นละครับ ไปครับ พาพี่น้องมาเบิ่งไข่เห็ดละโงก ปกไว้ <laughs> ตอนปกไข่น้อยๆ ส่ำนิ้วก้อยนะครับ เห็ดเผิ้งดอกหนึ่งครับ ไข่เห็ดละโงกตัวครับนี่ ไข่น้อยบ่นะ ไข่น้อยครับ ไข่น้อยบ่เอา ไข่น้อยที่ปกไว้ครับ เฮาจะเก็บแค่สามไข่นี่แหละครับ ครับ ไข่น้อยๆ เฮาสิบ่เก็บเอาครับ เฮาสิปกไว้ เห็ดอิหยังขาวๆ โอ้ เห็ดหน้าขาวเลยครับ ดอกบักใหญ่เลย นี่อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ข้างกัน ดอกน้อย ดอกน้อยก็มีอยู่ครับ กำลังสิออกมั้งเนี่ย เห็ดหน้าขาว เห็ดอิหยัง นี่ข้างนี้นะครับ เห็นขาวๆ นะครับ เห็ดหน้าขาวน้อย เห็ดเผิ้งเขาครับ หรือว่าเห็ดเผิ้งนายูล่ะครับเนี่ย เพิ่นเอิ้น แล้วแต่คนสิเอิ้นล่ะครับ เห็ดเผิ้งนายูก็ได้ เห็ดเผิ้งเขาก็ได้ครับ หน้าขาวครับ เห็ดละโงกน้อยดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งแดงครับ <laughs> ยังติดอยู่ก้อนหินเสยเลย เห็ดเผิ้งแดงอีกดอกหนึ่ง ไข่ละโงกไข่หนึ่งครับ เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดขอนล่ะครับ หรือว่าเห็ดบดล่ะครับ เห็ดล้มไปซั่นล่ะ <laughs> แล้วแต่ผู้เพิ่นสิเอิ้น มันอยาก แต่เอาก็เอาได้อยู่ครับเนี่ย ก็เอาไปซุปได้อยู่นะ แต่ว่าผมบ่เอาดอกครับ เบิ่งแล้วมันอยากนั่นเนี่ย บ่ค่อยกิน เอาไปเที่ยวที่แล้วก็ซุปกินแล้ว ยังบ่ทันได้อยากปานใด เอาไว้ให้ผู้เพิ่นมาทีหลังเอาโลดครับ ไป เฮาบ่เอาดอก ไปหาเห็ดต่อ ปาด เห็ดอิหยังล่ะเนี่ย เห็ดเผิ้งนกยูงครับ ดอกบักใหญ่เลย โอ้ บ่แก่เด้ครับเนี่ย โห สวยงามเลยครับ ดอกบักใหญ่เลย เดี๋ยว หน้าขาวครับ ดอกหนึ่ง ละโงกครับ ดอกหนึ่ง ไข่เห็ดละโงกครับ ไข่น้อยๆหนึ่ง ไข่เห็ดละโงกครับ ไข่หนึ่ง ผึ้งไตไก่ครับ ดอกเดียว อยู่จั่งใดดอกเดียว เห็ดก่อครับ เห็ดอิหยังล่ะนี่ เห็ดก่อน้อยติ เห็ดก่อน้อยครับ เอ้า เห็ดผึ้งแดงครับ มันน่ะ อยู่นำกันนะครับ มาพ้อเห็ดกระด้างครับ เห็ดขอน อ่อนอยู่ครับ สิเอาแล้วครับ ขอนเนี่ย นะครับ อ่อนๆเลยครับนี่ โอ้ย ตกน้ำเสย เห็ดอิหยังล่ะขาวๆ เนี่ย โอ้ เห็ดเผิ้งตัวครับนี่ เห็ดเผิ้งไข่ครับ ดอกน้อยๆ มันก็หลายอยู่ครับนี่ เดี๋ยวครับ ดอกน้อยๆ บ่ทันได้เอาดอกครับ ดอกน้อยๆ เนี่ยเอาไว้ก่อน โอ้ นี่สองดอกครับ นะ น้อยๆ โอ้ หมู่เดียวเลยครับเนี่ย เดี๋ยวสิหาเบิ่งอีกก่อนครับ หมุนป่าหามาสิครับ พ้ออีกอยู่สามดอก นี่ดอกน้อยครับ ดอกน้อยก็มี ดอกน้อยบ่เอาครับ สองไข่ครับ เห็ดละโงก พ้อแล้วครับ เห็ดเผิ้งนกยูงครับ โอ้ ดอกสีแดงงามดีครับ นี่มักอยู่นำป่าเพ็กสิแหละครับ เราต้องเคลียร์ไปจั่งซี้เด้ ถ้าเราเห็นดอกหนึ่งอะ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งพ้ออีกแล้ว ต้องใจเย็นๆ ครับ เคลียร์ไปเรื่อยแหละ นี่อีกดอกหนึ่ง เที่ยววนหาสิล่ะครับ เดี๋ยวครับ อีกดอกหนึ่ง ครับ ดอกงามๆ เลย ดอกพอดีเลยครับ นี่ครับ สองดอก ดอกงามๆ เลยครับ สิหมดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวคันเห็นอีกจั่งสิเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ อ๋อ เห็ดเผิ้งครับ โอ้โห บ่เน่าเด้อ บ่เฒ่าเด้อครับเนี่ย ดอกงามๆ เลยครับผม มันไตไก่ครับ เห็ดหน้าขาวครับ ดอกบักใหญ่เลย เห็ดผึ้งแดงครับ ออกเป็นหมู่อยู่ตัวละ สองสามดอกเป็นตัวเนี่ย ดอกนี้น้อยๆ ครับ เดี๋ยวนะครับ ดอกน้อยยังมีอยู่ครับเนี่ย ดอกน้อยมันบ่เอาดอกนะ ดอกน้อย นี่อีกครับ ดอกน้อยๆ เนี่ย บ่เอาเนี่ย ทางไหนเนี่ย จ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งไตไก่ก็อยู่นำกัน ครับ เดี๋ยวเบิ่ง ครับ เจออีกอ่ะ เดี๋ยว <laughs> หมู่นี่เป็นจุ่มเลยครับ เดี๋ยว ออกเป็นหมู่เลย ครับ เห็นว่าเป็นเงาเลยครับ หมู่นี่ พ้อเห็ดเผิ้งไตไก่แล้วครับ หลายดอกอยู่ครับเนี่ย ห้าหกดอกเลย ดอกหนึ่งอยู่ไกลๆหมู่เลย ต้นหนึ่งอยู่ไกลๆหมู่ พ้อเห็ดก่อดอกหนึ่งครับ งามๆอยู่ ครับ ชุดนี้ไหม เป็นกลุ่มเลยครับ นี่ครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ เนี่ยครับ นี่แหละครับมื้อนี้สำหรับผลงานของเฮาก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่หมานล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดเผิ้งนกยูงครับ เห็ดเผิ้งนกยูงก็ดอกงามๆดีอยู่ครับเนี่ย เห็ดเผิ้งนกยูงน่ะ แต่ดอกกำลังงามเลยครับ แกงแซ่บครับ ดอกซ้ำเนี่ย แกงหวานดีครับ รสชาติก็เป็นหวานๆลื่นๆ เคี้ยวกรุบๆล่ะครับ รสหวานแล้วก็เป็นเห็ดเผิ้งแดงครับเนี่ย เห็ดเผิ้งแดง อันนี้มันคนละชนิดกันเด้อครับเนี่ย อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งแดงครับ ให้เฮาเบิ่ง อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งแดง อันนี้เอิ้นเห็ดเผิ้งนกยูงครับเนี่ย เห็ดเผิ้งนกยูงหัวแดงครับ นี่ละ มันสิต่างชนิดกันอยู่ครับ มันสิดอกใหญ่ดอกน้อยบ่คือกัน ดอกสีก็สิต่างกัน รสชาติก็ต่างกันเด้อครับ รสชาติตัวนี้สิหอมหวาน สิเคี้ยวกรุบๆ สิกินแซ่บกว่านิดนึงล่ะครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็แซ่บคือกัน แต่ว่าขาตัวนี้นี่สิบ่แซ่บส่ำขาตัวนี้ครับ สรุปแล้วก็คือกินแซ่บทั้งคู่ล่ะครับเนี่ย กินแซ่บทั้งสองชนิดล่ะครับ แล้วก็สิมีเห็ดเผิ้งไตไก่อีกครับเนี่ย เห็ดเผิ้งไตไก่ เวลาแกงแล้วมันสิเป็นน้ำดำๆนะครับ นี่ล่ะเห็ดเผิ้งไตไก่ล่ะครับ เพิ่นเลยเอิ้นไตไก่ มันสิดำๆคือไตไก่ล่ะครับ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องก็หลายเติบแล้วครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิ้นเดือนตุลาแล้วครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนตุลาแล้วครับ ก็หวังว่าสิมีเห็ดให้เฮาได้เก็บต่อไปเรื่อยๆล่ะครับ ก็ลุ้นนำกันล่ะครับ ผมก็ลุ้นไปเรื่อยๆคือกันล่ะครับ ว่าเห็ดสิออกไปจนฮอดมื้อใดครับ เอาละครับ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง ปลอดภัยจากโควิด-19 สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผม สิ้นเดือนแล้ว มื้ออื่นก็ขอให้พี่น้องถูกหวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ